วันนี้ตอนตีสองนะคะ วันนี้เรานอนไม่หลับค่ะ จะมาหมักแป้งทำโรตีพรุ่งนี้นะคะ อัตราส่วน หรือส่วนผสมต่างๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ไข่หนึ่งฟองค่ะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ ส่วนผสมตีกันค่ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณ นะคะ ลอง น้ำมันพืชหรือซีทินยาหรือน้ำมันมะกอกค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ นะคะ แล้วก็ตีส่วนผสมเข้าด้วยกัน แป้งสี่ร้อยกรัมนะคะ แป้งอเนกประสงค์ แป้งสี่ร้อยกรัมหรือสองแก้วน้ำนะคะ ส่วนผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ หรือว่าจน ถ้าแป้งแห้งก็เติมไปค่ะ ไม่เป็นไร เนี่ยนะคะ แป้งแห้งแบบนี้นะคะ เติมน้ำสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้เติม หรือว่าจนกว่าแป้งจะไม่แห้งนะคะ ช้อนเดี๋ยวค่อยเอามือก่อน เดี๋ยวรอนิดนึง ทำแค่นี้ค่ะ กินสองคนกับลูก สามีทำงานนะคะ หรือว่าถ้าใครกินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แป้งแล้วตีวันต่อไปได้ นะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ เชื้อโรคไวรัส มีเกือบทุกประเทศค่ะ นะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อยู่บ้านก็ไม่ต้องไปไหนนะคะ พยายามไม่ต้องไปไหน เอามาทำก็ต่อไป ล้างมือเรียบร้อยแล้ว นวดไปจนกว่ามันไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติด ผงแป้งหายไปหมดนะคะ แป้ง ไม่ติดแป้งเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวติดมือค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันลงไปแล้ว ที่แป้งติดมือนะคะ เราจะนวดไปจนกว่าแป้งจะไม่ติดมือค่ะ คือแปลว่า ใช้ได้นะคะ นวดไปค่ะ นวดจนมันไม่ติดมือเราค่ะ ถือว่าพักแป้งไว้สามสิบนาที แล้วค่อยมาปั้นเป็นก้อน แล้วก็ทาเนยนะคะ ทาเนยแล้วเป็นก้อน ทาเนยพักไว้นะคะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาทำได้ค่ะ แต่แป้งจะหมักไว้นะคะ เพราะว่า บอกว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง ก็จะเริ่มไม่ติดมือไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จนะคะ ทำง่ายค่ะแป้ง แป้งโรตีทำง่ายค่ะ แค่ค่ะก็ ไม่มีค่ะ ก็เลยเล่นเอาขาหนีบกระมังไว้ มือหนึ่งนวด มือหนึ่งถ่าย นี่ค่ะ ข้างๆก็จะไม่มี แป้งติดแล้ว เรามาดูตอนที่นวดเสร็จนะคะ แป้งเริ่มจะไม่ติดแล้วค่ะ นี่ เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ นี่ ถ้าแป้งประมาณนี้ เห็นไหมคะ สีเหลืองสวยงาม ใครนวดไปก็ได้ค่ะ สิบถึงยี่สิบนาทีนวดเล่นไปค่ะ จนมัน ไม่ติดมือเราเหมือนไล่อากาศนะคะ เอากับปั้นทุบเพื่อไล่อากาศด้วย นะคะ โรตีทำง่ายค่ะ ลองดูนะคะ ไล่เข้าไปค่ะ เริ่มจะไม่ติดมือแล้วเห็นไหมคะ เริ่มจะ ไป เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะคะพักแป้งไว้สามสิบนาทีค่ะ โอเคนะคะนี่ค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้นะคะ สามสิบนาทีค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาพักกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ เนยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทาเนยกล่องก่อน ทาเนยตรงกล่องก่อนนะคะทาเนยรอบๆกล่องนะคะ แล้วก็พอปั้นลูกเสร็จปุ๊บก็ทารอบๆลูกทาเนยรอบๆไว้นะคะ ทาเนยรอบๆไว้ นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ หมักไว้งี้นะคะ นะคะทานเนยอร่อยๆพรุ่งนี้โรตีค่ะเดี๋ยว ตอนรีบตอนย่างนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เรามาเฮ็ด เรามาทำ โรตีที่พักแป้งไว้เมื่อคืนค่ะดูสิคะอวบอิ่มมากเลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะโรตี อวบอิ่มมากเลยนะคะ นี่ สวยงามค่ะ นะคะ ได้หกลูกพอดีนะคะเดี๋ยวมาลองทำกันนะคะ ที่ทาเนยไว้เมื่อคืนค่ะ อ๋อนี่นะคะ มันขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นะคะ ตีแบบ ตีแบบแข็ง อันไหนมันเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็พับเข้าไปค่ะ ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เห็นคุณอินอินเลยไปกินที่ขอนแก่นนะคะ เห็นปุ๊บก็หิวก็ทำเลยค่ะ อยู่บ้านเฉยๆนะคะหาที่ทำนะคะ กระทะเรามันไม่ใหญ่นะคะทำได้เท่าที่ทำนะคะ แล้วเราก็ไม่ใช่มืออาชีพที่แบบว่า ตีแผ่นะคะลองตีดูแล้วค่ะยับเยิน ต้องหัดอีกนานค่ะ หัดไม่ได้ก็ฉีกเอาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นี่เลย นะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครลองทำดูนะคะแป้งโอเคนี่นะคะค่อยๆยืดเอานะคะทำไม่เป็น แป้งจะไม่ทำแผ่นใหญ่นะคะ เวลากระทะเรามันไม่ใหญ่ ไม่มีกระทะใหญ่ นะคะจะใส่ไข่ เนี่ยค่ะใส่ ใส่ไหมคะ ไม่ได้ทำแผ่นใหญ่มากนะคะ ก็ได้แค่นี้ค่ะ เอามันขอบๆนั้นน่ะ มันหดเข้า นะคะ กรอบดีขนาดเลยค่ะ แป๊บนึง โอ้สวยงามค่ะ ตะกี้นะคะ ถ้าใส่ไข่ปุ๊บ ห้ามใส่น้ำตาลนะคะ เขาบอกว่า ของคาวก็คือของคาวนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยกินแบบว่า เหมือนทองหยิบทองหยอดที่มันใช้ไข่นะคะ เม็ดขนุนอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อยกิน ถ้าคนไม่เคยกินนะคะ ไม่ค่อยกิน นะคะ บางทีเขาก็จะเหม็น เขาได้กลิ่นไข่ นะคะ สามีก็กินมั่งไม่กินมั่งค่ะ ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นโรตีใส่ไข่ต้องใส่เกลือให้เขาแค่นั้นค่ะ โอ้โห กรอบค่ะ กรอบ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ลองดูนะคะ สูตรนี้ ใช้ได้จริงๆค่ะ ไปโชว์มา ตันดาดิตันดาดาดิดาซาลา ตันดาดิตันดาซา โหกรอบเลยนะคะ อร่อยเนี่ย ทุกทีจะเอาแป้งยุบค่าทำนะคะ แต่เมื่อวานเห็น เอ่อ อีทแหลกกินนะคะที่ขอนแก่น ก็เลยอยากกินนะ ก็เลย ลองเอามาทำดูนะคะ ดูจริงๆนะคะ ฟูนุ่มกรอบเลยค่ะ โหใครลองมาลองชิมได้นะคะ อยากให้มันกรอบๆชอบกรอบๆกันนะคะ มาเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยเลย นะคะ แผ่นขนาดแบบว่าข้างขอบๆนะคะ มันหนามันยังกรอบเลยค่ะ นะคะขนาดแป้งทำแป้งลองดูเฉยๆว่า เออมันจะนั่นขนาดไหนนะคะ นี่มันที่ดึง ยังกรอบเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ นะคะ ลองดูได้นะคะ ไม่แข็ง ลองทำเล่นๆแล้วก็อร่อยได้ค่ะ นี่นะคะ ไม่แข็งนะคะ กรอบค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ กรอบกรอบกรอบนุ่มๆได้เลยค่ะ แต่นี้ลองทานดู นะคะ ดูนะคะ บางกรอบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่แข็งนะคะ ยังกรอบอยู่เลยค่ะ กรอบกรอบนุ่มๆเลยนะคะ ไม่แข็ง ลองทำดูได้ แผ่นที่สองนะคะ ใส่ไข่สองฟองวันนี้ลูกสาวแผ่นหนึ่งตัวเองแผ่นหนึ่ง กินกับกาแฟร้อนๆอร่อยค่ะ ลองดู มาม่าเวเลยเจมส์ แผ่นที่สองนะคะ คนละแผ่น ขอบคุณไฮ samira นี่นะคะ แล้วก็เอาเนยทาค่ะ ดูมันฟูขึ้นค่ะมันฟูขึ้นสวยงามมาก Tamam kızım, tamam bir tanem lah. ชอบเรียกจริงๆอะไร อะไรคะ คุณนาย ต้องการอะไรจากสังคมลูก อยู่บ้านก็ปากเปียกปากแฉะ ขนาดแค่สองขวบครึ่งนะคะ ถ้าเลยกว่านี้นะคะ จะขนาดไหนนะคะ ลูกใครเป็นบ้างคะ บางวันเกือบจิตหลุดค่ะ โดนฝ่ามืออรหันต์บางวันค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าถ้าถ้าซนมากจะโดนฝ่ามือนะคะก็ไม่ก็ไม่ค่อยทำค่ะ นะคะทำตัวน่ารักนิดนึง แต่ไม่ค่อยโดนหรอกค่ะเพราะว่า ตีลูกก็เจ็บ ตัวเองก็เจ็บ เจ็บใจตีลูกทำไม คนเป็นแม่ต้องเข้าใจก็นี่แหละค่ะคิดถึงแม่ทางบ้านมากเลย กับพ่อมากเลยไม่รู้เป็นยังไงมั่ง เห็นบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่อยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เร็วๆทุกประเทศนะคะใครอยู่ที่ไหนประเทศไหนก็ขอให้ หายจากโรคไม่ให้ติดนะคะให้โรคนี้หายไปไกลๆนะคะขอให้ทุกคน อยู่ดีมีแฮงนะคะนี่นะคะอันนี้โรตีไข่เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย แต่บ้านนี้ยังไม่ทำนมข้นค่ะนมข้นหมดแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่ออรรถรสในการกินนะคะ โอเคค่ะ ขอให้มีความสุขในวันนี้นะคะ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บหนีหายไปไกลๆนะคะ อย่ามาใกล้มาไกลนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงนะคะ สวัสดีค่ะ